รถ Toyota Altis Minor Change ปี สองพันสิบเจ็ด ตัว หนึ่งจุดแปด อี นะครับ สภาพนางฟ้า จิ๊บจิ๊บเลย อ่า ยางรถยนต์นะครับ ปีใหม่อยู่ ดอกยางเหลือเยอะ แน่นๆเลยครับ ยางปี ยี่สิบสอง พร้อมใช้งานนะครับ ลองดูสภาพโดยรวมนะครับ หนึ่งจุดแปด อี ตัวท็อปสุด ไอ้ตัว หนึ่งจุดแปด อี พูดผิด อ่า ริ้วรอยมีตรงไหนบ้าง อาจจะมี รอย ขวดๆตรงนี้นิดนึงเนี่ย ถือว่าไม่เยอะนะครับ ตามการใช้งาน อืม ยางรถยนต์ปี ยี่สิบสอง แล้วก็จะมีรอย นักรบย่อมย่อมมีบาดแผลนะครับ เพื่อนผมกล่าวไว้ ตรงนี้นิดนึงชายล่างนะครับ อาจจะขูดฟุตบาทมา ภาษีไม่ขาดต่อ ภายในกันดีกว่า การันตีไม่มีชนหนักน้ำท่วมแน่นอน คันนี้ ให้ดูเม็ดอาร์คอะไร ครบหมด เห็นไหม มีทั้งสี่บานนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำ สภาพเบาะไม่เคย ไม่มีขาดนะครับ ตัวนี้มี แอร์แบ็กที่เบาะด้วย อ่า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกัน เม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบ ตอนนี้รถมือสองน่าเล่นนะ ราคาได้ ราคาถูก รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ตัวนี้หน้าจอ แล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน รถเข้าศูนย์ทุกระยะนะ เช็คให้แล้วนะครับ เลขไมล์อยู่ที่แสนแสนเจ็ด อืม ขับดีมาก เครื่องยนต์เกียร์ปกติขับดี อัตราเร่งดี เครื่องยนต์ถ้าจะเล่นออติสเล่นพันแปดนะครับ อัตราเร่งดี อะไรดี วิทยุติดปกติ อืม เดี๋ยวเราไปดูกันที่เครื่องกัน ห้องเครื่องของ Toyota Altis นะครับ น็อตฝากระโปรงเดิมนะครับ แก้มขวาเดิม อ่า พวกเม็ดอาร์คอะไรต่างๆอยู่ครบ คานเดิม แคสซี่เดิม ความร้อนปกติไม่ฮีท ยางใหม่นะครับ เรามาดูฝั่งซ้ายกันเดิมเดิม น็อตเดิม รถสวย สภาพดี น้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้นะครับ ในส่วนของ Toyota Altis คันนี้นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ตัว หนึ่งจุดแปด อี นะครับ ประวัติดี ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ หกพัน กว่าบาทนะครับ หกพัน ปลายๆนะ ย้ำอีกทีนึงนะครับ ประวัติดี ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ ประกันฟรี ค่าจัดค่าโอนฟรี น้ำมันเครื่องฟรี ยางรถยนต์ใหม่ ขับดีปกติเลยคันนี้การันตีแน่นอนนะครับ ติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หก แปด นะครับ Olan Used Cars มีรถให้เลือก ยี่สิบถึงสามสิบ คันนะครับ สนใจคันไหนทักเข้ามาได้นะครับ